เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ เราอยู่กันในเกม Overwatch นะครับ ในธีมหรือว่าเทศกาล Anniversary นะครับ ครบ หนึ่ง ปีของเกมนี้นะครับ เราจะมาลุ้นดวงในเกมนี้กันบ้าง ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับ อย่างที่เขาพูดพูดกันนะ loot box ครับ ยี่สิบสอง กล่องนะ ไม่ค่อยได้ทำเกมนี้เท่าไหร่นะครับในการเปิดกล่องนะ มา เกลือไม่เกลือ ไม่ต้องใช้สูตรแล้วครับ เกลือมาแล้วนะครับ อือหือเฮ้ยแต่แหมก็สวยใช้ได้อยู่นะครับ มี player icon ใหม่ด้วย เฮ้ย ใครอ่ะ อานา ไม่ใช้แล้วกันนะครับ อ้าว อันนี้ซ้ำ ซ้ำเหรอเนี่ย โอเคใช้ ไม่รู้ไปได้ไปเมื่อไหร่นะครับ โอเค กล่องที่สองเลยครับ เราจะออกมาเปิดหน้านี้นะครับ อยากได้ตัว เกนจิครับ มีตัวอะไรที่มันบ่งบอกถึงเกนจิบ้างไหม อ่ะ ตัว E ครับ ไป โอ้โห หนัก หนักมาก ซ้ำด้วย เฮ้ย สเปรย์ของแมคครีครับ อ่ะ ใช้เลยแล้วกัน ตัวนี้ไม่ค่อยมีสเปรย์นะครับ มา โอ้ย ท่านี้ก็ซ้ำ เรามากดที่ลำแสงบ้างครับ โอ้โห ฟ้าสาม เฮ้ย skin skin เมอร์ซี่เนี่ยก็ท่า pose ของวินสตันนะครับ player icon ซิเมทราแน่นอน ท่า pose เป็นไง เอาก็เอา เท่ดีนะครับ เอาใหม่ ขอวนที่แสง โอ้ <laughs> เฮ้ย จะรอดใช่ไหม เฮ้ย player icon มาจังเลยนะครับ สีทองนะ นี้ก็เป็น เซนเยต้าครับ สเปรย์นี้ไม่น่าจะสวยเท่าไหร่ครับ อ่ะ ไปเลยแล้วกัน จังหวะนี้ขอบนี้กดได้ไหมอ่ะ รูปขอบนี้แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย มันไปเองอ่ะ ม่วงครับ ม่วงไหม อีโม <laughs> ไอ้บ้า โอ้ไอ้ม่วง มันชอบเงี้ย ไม่ค่อยได้ใช้นะ อีโมเป็นแบบ อะไรอินโทรดีกว่านะครับ เต้นใช่ไหม มีคนลงไปประกอบเพลงด้วยนะครับว่า เอ้ย มันมาจากเพลงนี้นะ เพลงอนิเมะอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ใช้ไป เหมยเนี่ยมี อีโม อันนี้เป็นอันที่สามแล้วนะครับ คือตัวอื่นแทบจะไม่ได้เลยเนี่ย มาวนตรงนี้ใหม่ เอาเริ่มมาแล้วม่วงเริ่มมาแล้วครับ เฮ้ย อ่ะ นี่ไง ไฮไลท์อินโทร ลูซิโอ เพลเยอร์ไอคอนครับ แล้วก็ ริปเปอร์นะ เพลเยอร์ไอคอน สเปเซนยาต้า ดูหน่อยนะครับ อ้าว อีโมเหรอ ว่า ไฮไลท์อินโทร ไอหัวเราะอย่างนี้ได้มันเยอะแล้ว <laughs> อ๋อย ทองยังไม่มาครับ กี่กล่องแล้วเนี่ย ออกไปดูดิ เหลือสิบหกกล่องครับ เปิดไปหกแล้วนะมา วนวน เฮ้ย ม่วงมาตำแหน่งเดิมเลยนะ อ้าว ได้เป็นตังไป skin นะครับ Reaper Victory Pose ซ้ำนะครับ ไอ้รูปไพ่นี่ ไม่รู้มาจากไหนนะ ไม่รู้ว่าเทศกาลนี้หรือเปล่า มันได้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยหนึ่งมาร้อยห้าสิบครับ โอเคไหม เปิดที่แสงไฟตรงนี้บ้าง เอามาแล้ว มันไม่ได้เล่นเลยตัว <laughs> skin ทองครับ อยากได้คือเกนจินะ เกนจิแล้วก็ซาเลีย แต่ตัวนี้อะ คือเอาจริงก็ตามความคิดผมตัวที่ไม่ค่อยเล่นมันมักจะออกนะครับ แต่กล่องพวกนี้มันก็ให้เรามาอยู่แล้วแหละ มันเลือกมาให้เราตั้งแต่เราได้กล่องมาแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะเปิดตอนไหนนะครับ เลื่อนขึ้น อ่ะ เปิดแบบเลื่อนขึ้น อึ๊บ นั่นไง พอทองแล้ว พอทองแล้วเทเลยไง โห อันนี้ skin ผมมีม่วงหรือทองแล้วก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มันไม่เหมือน missile อะ มันเหมือนแบบ อะไรอะ ลูกกิ่งหน้าประตูอะไรเงี้ยนะ แขวนตามเทศกาลนะครับ มา ต่อ อ๋อ อันนี้ต้องรีบๆไปเลยนะครับ เหมย ไม่ใช่เหมยดีว่านะครับ Player Icon Spell Reaper Victory Post ท่าเดิมดีกว่านะ ท่าเดิมยืนฉีกขานะครับ ไปต่อ เปิดไอ้ตรงสีทองตรงกลางนี่นะ โอ้ยทอง เหมย เหมย โอ้ย เหมยมัน <laughs> คิดดองเหมย จะเอาเกนจิ มันมันสวยไหมมันเป็นผึ้งใช่ป่ะ อ่ะแล้วเหมยมันก็กลับมาอวบเหมือนเดิมนะครับอ่ะใช้ไปแล้วกันเพราะว่า ไอของเทศกาล ปีไก่อะไรก็ได้สีขาวไงไม่ค่อยสวยนะครับจริงอยากได้สีแดงมากกว่า ไปมาเน้นที่ขอบบ้างขอบนี้แล้วกันนะครับ โอ้โหทองม่วงทองม่วงเงินโอ้ยบ้า เอ้ยม่วงนี่ไม่ต้องลุ้นเลยไหมม่วงไงอีโมอย่างเดียวเลยครับเงินห้าร้อยครับ อ่าและเต้นนะครับอ่าก็เป็นของอ่ะ โอเคถ้า background เป็น กรอบ Overwatch สีทองเนี่ย แต่ว่าเป็นของเทศกาลนี้นะครับ โอเค ทุกคนอาจจะรู้แล้วแต่ผมเพิ่งมานึกได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย แต่ทองมาสามแล้วนะครับถือว่าใช้ได้นะครับในการลูดขอบตรงนี้ นะ เฮ้ย โอเคได้ทองแล้วมันก็ มันก็จะต้องพักสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่ อ่ะเริ่มม่วงมาก่อน ม่วงมาก่อนโอ้โหหนักเลยอ่ะ อ่า Player Icon ครับของ Tracer อ้าว Soldier เหรอ เออเว้ยเฮ้ย ไอ้นี่ก็ซ้ำซ้ำหมดยกเว้นนี้นะครับเหลือกี่กล่องแล้ว เหลือแปดกล่องไป ไม่นานครับแปดกล่อง ในแปดกล่องนี้ขอทองอีกสักอันหนึ่งนะครับเป็นเกนจิเราจะพอใจเลยสำหรับเทศกาลนี้นะครับ ทุกเทศกาลนี้ผมก็จะได้ตัวที่ผมแบบ พอใจจนครบตลอดเลยนะครับ มีเทศกาลนี้แหละ <laughs> คงต้องเล่นอย่างหนักหน่วงแล้วนะครับดูท่านะ โอเกนจิมันออกยากออกเย็นเลยชอบอันเนี้ยสเปรย์จังแรดนะครับ มา ลูดแล้วนะ ลูดแล้วนะ อ๋อเป็นไพ่เหรอครบรอบนะครับ ไปครับ อึ๊บโอ้ยทอง โอ้ย จะเป็นลม <laughs> มาทำไมเนี่ย skin เนี้ย ไม่ใช่ skin เทศกาลด้วยนะครับ skin แบบ skin ปกติอ่ะ โอ้ซึ่ง ไม่ได้ใช้นะครับปกติใช้เป็นตัวที่มากับเจ้าตัวอะไรอะ edition อะไรนะครับนะก็มากับตัวเกมเลยเนี่ย ดูมันหล่อกว่านะแต่นี้ก็ น่าใช้เหมือนกันใช้เลยแล้วกันดูดุดันดีนะครับ โอ้ย ขอ ขอเทศกาลนะจ๊ะสี่กล่องสุดท้ายขออีกหนึ่งทองแล้วกันถือว่าได้มาสี่ทองนะจริงแล้วมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ยี่สิบสองกล่องสี่ทองแล้วเนี่ยมาตรงนี้แล้วกันครับ ขึ้นมา ม่วง อย่าอีโม skin นะครับ skin จังแรด เอ้ยแบบ สไตล์แบบไอ้นั่นเลยอ่ะ โซเยอร์เมื่อกี้นะครับ คล้ายๆกัน โอ้เอ้ย อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช้ เอ่อ สเปรย์ใครเนี่ย บาชั่น หรือว่าบาสเตียนสำหรับ บางคนนะครับที่ เรียกชื่อนะ ตรงกลางมันนี่แหละต้องทองสักอันครับ ม่วงมาแล้ว <laughs> อีโมซ้ำ มันจะเป็นเต้นนะครับ เอ้า เป็นหัวล้อ เป็นหัวล้อ เป็นของอัน อันปกติ มา สามกล่องครับ เปิดไปเลย ม่วงอีกแล้ว ถือว่าม่วงออกเยอะมากเลยนะครับ อืม สเปรย์ของอะไรเนี่ย All Hero ครับ อ่ะ แล้วก็ บาสเซียนนะครับ Player Icon กล่องสุดท้ายนับผิด กล่องสุดท้ายครับ นับสามแล้วกัน คลิกที่ อ่ะ เหรียญนี้ทุกเหรียญเลยนะครับ เฮ้ย เหรียญมันหายว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปโดนแล้ว โอ้โห ม่วง โอ้โห ได้อะไรเกี่ยวกับเกนจิบ้างเนี่ย แต่เป็นอีโม <laughs> เต้นอะไรของมันเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวไปดูในอันนี้นะครับ ถ้ามาดูใน Hero Gallery เนี่ย มันก็จะ เป็นตัวที่เราเลือกไว้นะครับ นะ มันจะตลกหน่อย อ่า อ่า ณเดชน์ครับ ณเดชน์เต้น <laughs> เออ แล้วถ้าเป็นของเทศกาลล่ะ เออ เราสามารถเลือกค้างไว้ได้ไหม โอ้โห เนี่ยไม่ได้สักเทศกาลเลยนะครับ เทศกาลที่แล้วก็ เอาจริงก็ไม่ได้อยากได้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย มันมาร์ทไรเดอร์ดีเนี่ย เลือกไม่ได้นะครับ จะเอามาตัวนั้นมาเต้นเท่าไหร่ โอเค สำหรับนี้ก็ ลาเพื่อนทุกคนไปด้วยท่าแดนซ์ของเกนจิณเดชน์ของเรานะครับ ใน skin นี้แล้วกัน สำหรับนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อ่ะ โย เย่ อ่ะ ยอ อู เย่ อืม